ปลอดภัยนะคะ ผ่านอย.มี จี เอ็ม พี รับรองนะคะ อยากลดน้ำหนักเพราะอะไรคะ
รู้สึกเดินไม่ไหวค่ะปวดขา
เหลือสักกี่กิโลคะ
สักหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องปอจะลดน้ำหนักได้ไหมคะ ในเวลา สองถึงสาม ตอนแรกเนี่ย น้องน้องปอหนักเท่าไหร่รูปนะคะรูปอยู่ทางด้านด้านที่โชว์ขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวจะมีนะหนักแปด
ตอนนั้นแปดสิบหกคือน้ำหนักเยอะมาก แล้วก็เพราะเพราะสาเหตุอะไรถึงอยากลดน้ำหนัก
แล้วตอนนั้นเริ่มปวดหัวเข่าอะค่ะเดินไม่ไหว
ค่ะ โอเค
แล้ว
เราก็เลยก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะ
แล้วก็รูป
แล้วก็เนี่ยรูปของรูปของน้องปอเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือรีทัชแต่ดั่งใดนี่คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักที่เรา